สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ ตอน6โมงเช้าที่สเตอร์ซิ่งค่ะ ตอนนี้บีกำลัง จะออกมานะคะ เก็บ radish นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะต้องเก็บ radish แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บนะ เขาจะแก่ไปนะคะ ก็จะเสียดายนะ อุตส่าห์ปลูกนะคะ radish นี้นะบีก็ปลูกมานะคะ แล้วบีก็เก็บมาประมาณ3รอบแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายที่บีจะเก็บแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บอ่ะเขาจะใหญ่ไปข้างหน้าแล้วทีนี้ มันก็ จะกินไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆมันจะแก่นะ คะ แล้วก็เดี๋ยวเรา วันนี้พอเราปลูกเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะปลูกใหม่นะคะ นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆมันลูกใหญ่แล้วนะคะ บีเก็บไป2รอบแล้วนะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่3นะคะ ถ้ามันแก่แล้วมันก็ไม่อร่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันหยาบนะ มันกินไม่ได้ บีก็จะถอนออกให้หมดเลยจ้ะ เพราะว่า นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวสายๆนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกอีกนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดสายๆแล้วฝนไม่ตกเดี๋ยวบีก็จะตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอีกแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนนะคะ บีก็ตัดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะนี่เสร็จแล้ว แต่ว่าตรงนู้นน่ะที่ว่าฝนมันตกแล้วบีตัดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวบีก็จะไป ตัดฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ถ้าตัดเสร็จแล้วนะคะ บีก็จะลงไปตัดข้างล่างด้วยเนาะ เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนนี้บีตัดตรงทางเดินตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้ แล้วก็ออกไปทำงานนะคะ วันนี้บีอยู่บ้านนะคะ เพื่อนๆ แฟนบีไปทำงานแล้ว บีก็จะ ถ้าฝนไม่ตกนะ บีก็จะตัด ฝั่งนู้นแล้วก็ ตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะ บีไปทำงานกับแฟนนะคะ ไม่ได้ไปทำงานหรอกเพื่อนๆ ไปที่ทำงานของแฟนนะคะ แล้วก็เลยได้ต้นสตรอเบอรี่มานะคะ ต้นหนึ่งนี่เพื่อนๆดู เว้ย ขุดต้นมานะคะ ต้นหนึ่งเนาะ เพื่อเอามาทำพันธุ์นะคะ ก็ขอให้เขาเป็นนะ <laughs> นะ นี่ดู ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นใหญ่ ดูคุณโทนี่ สตรอเบอรี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะเพื่อนๆ เราดีใจที่เราได้ไอ้นี่มาต้นหอมนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผักสลัดก็ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะ โตแล้ว อันนี้ไอซ์สลัด อันนี้ผักสลัดนะคะ ดอกบัวตันของบีก็เริ่มจะโรยแล้วเนี่ย สีขาวสวยมาก ดอกใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้ดอกไม้สวยมากๆนะคะ นี่จ้ะ ชนิดล็อกของเราได้ทั้งดอกได้ทั้งเมล็ดเลย แต่ถ้าเขาร่วงนะคะ บีก็จะปล่อยให้เขาร่วงเลยนะ จะได้มีแบบว่า ดอกไม้เป็นดอกหอมนะคะ เอาไปทำกับข้าวก็ได้ด้วย แล้วก็สวยงามอีกต่างหากนะ อันนี้จะเป็นโซนผักสวนครัวของเราค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะ เดี๋ยวบีจะหาที่ปลูก ต้นลาเวนเดอร์จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละเมื่อวันก่อนบีตัดหญ้าไม่ทัน <laughs> ตรงนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันทำท่าจะตกนะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าแดดดีๆก็จะตัดหญ้านะคะ แล้วถ้ามีเวลามากไปกว่านั้นก็จะไปช้อปปิ้งอีกนะเพื่อนๆ อาจจะได้ พาเพื่อนๆเข้าเมืองนะคะ ขับรถ ไปช้อปปิ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีกำลังจะเดินทางนะคะ ออกไปช้อปปิ้งนะ วันนี้จะไปช้อปปิ้งในเมืองนะคะ แล้วก็จะเอาขวดนะคะ ไปแลกด้วยนะ เพราะว่าขวดของเรานะคะ เต็มตะกร้าแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> โทนี่กลัวไม่ได้ไปนะ ว่าไงคะคุณโทนี่ หืม วันนี้แดดออกนะ เดี๋ยวบีจะรีบไปรีบกลับนะคะ จะได้ กลับมา ตัดต้นไม้นะคะเพื่อนๆ โทนี่ฮัปปี้ ฮับ มานี่ลูก ไปจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรีบกลับมา ตากผ้าไว้ด้วยนะคะ กลัวแบบ ฝนจะตก แต่แดดจ้า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกไงคะ เราก็เลยแบบกลัวเนาะ ไปกันจ้า รีบไปรีบกลับ ตอนนี้นะคะบีก็ซื้อของอยู่ที่โฮเฟอร์เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ ไปที่ช็อปลีเดิลอะไรลูกฮะ โอเค นะคะ วันนี้ซื้อของแบบ ไม่รีบนะคะ แล้วก็ซื้อแบบเร็วๆด้วย โอเค โอ้ยแดดแรงมากวันนี้ดี ดีว่าได้ที่ ร่มๆนะคะ ให้น้องโทนี่เขาแบบ ไม่ร้อน ว่าไงจ๊ะคุณโทนี่ ไป เราเดินทางต่อกันนะจ๊ะ ไปที่ช็อปลีเดิลจ้า จะเอาขวดไปขายด้วยนะคะ แล้วก็จะซื้อของ ได้7 ยูโรนะคะ 1ถุง ไปจ้ะ ตอนนี้นะคะบีก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ซื้อของเสร็จเร็วมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว บีจะแวะไปที่เพนนีสักหน่อยนะคะ ไปดูดอกไม้ที่ลีเดิลนะคะ วันนี้มาได้ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ ของกินหลายอย่างเลยทีแรกว่าจะซื้อนิดเดียวนะคะ สรุปแล้วซื้อเท่าเดิม <laughs> เอาละจ้ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ บีก็ซื้อของมาไม่เยอะนะคะ วันนี้นะ อันนี้เป็นขนมเป็นผักนะคะ ที่บีซื้อมา วันนี้นะคะเราไปซื้อของนะเพื่อนๆ สิ่งที่เรานะคะ ได้มานะ ก็จะมีอาหารทะเลนะคะ มีทาร์ตไข่ มีถั่วนะคะ มีปลา ปลานี้เราจะเอามาทำ ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ได้ปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึกแบบนี้มา แล้วก็ นี่จ้ะ ได้ปลาหมึกแบบนี้มานะคะ 800 กรัมนะคะ อยู่ที่ 13 ยูโรนะ บีซื้อมา 2 ถุงเลยนะคะ แล้วก็มีไอติม บีจะรีบเอาไอติมนะคะ ใส่ในตู้แช่แข็งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อากาศมันร้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ แดดแรงมากนะ เดี๋ยว ทาร์ตไข่นี่เดี๋ยวบีจะอบนะคะ เคยซื้อมาแล้วนะ มีอยู่ยี่ห้อหนึ่ง เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ อันนั้นน่ะ ก็อร่อยค่ะ แต่ว่ายี่ห้อนี้เพิ่งซื้อครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองอบดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวบีจะจัดของนะคะ เข้าที่ก่อนนะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวออกไปตัดหญ้าจ้ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะ ลงไปตัดหญ้าข้างล่างค่ะ มากๆเลย เดี๋ยวบีนะคะจะมาตัดหญ้านะเพื่อนๆ ไงจ๊ะ เรามาดูตาสิมีอะไรมั่ง มีขี้ตาหรือเปล่ามานี่เดี๋ยวลูก Komm zu mir. Komm her. แล้วก่อน ไปเดี๋ยวจะไปตัดหญ้า จะได้เสร็จ